Chelsea ได้ตัดสินใจเลิกจ้าง เมาริซิโอ โปเชตติโน หลังจากที่เขาเข้ามารับหน้าที่เพียงฤดูกาลเดียว โดยสิงห์บลูจบอันดับที่ หก ในพรีเมียร์ลีก และการันตีพื้นที่ในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกสำหรับฤดูกาลที่จะถึงนี้ การตัดสินใจนี้เกิดขึ้นหลังจากการประชุมหลายครั้งระหว่างโปเชตติโนกับผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของสโมสร พอลวินสแตนลีย์และลอเรนซ์ สจวตรวมถึงเจ้าของสโมสรร่วมอย่างเบเดต เอ็กบาลีขณะที่อดีตนายใหญ่ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ต้องการอำนาจในการควบคุมการซื้อขายนักเตะมากขึ้น และต้องการสัญญาที่ยาวนานขึ้น เพื่อสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของสโมสรในโปรเจกต์ระยะยาว การยุติบทบาทของเมาริซิโอ ดูคลิปเต็ม คลิกภาพโปรไฟล์ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ